สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องอ้ายบอย By อีสานนะครับ วันนี้จะพามาดู การปรับพื้นที่ เทพื้นที่หน้าบ้านนะครับ ขนาดประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าตารางเมตรนะครับ ว่า จะใช้ ซี แพ็ค กี่คิว แล้วค่าช่างเท่าไหร่แล้วงบประมาณทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับขนาดพื้นที่หน้าบ้านนะครับ นี่ช่างกำลังปรับพื้นที่นะครับ นะครับขั้นตอนนี้ก็ช่าง ปูเหล็กไวเมดนะครับเหล็กไวเมดเราจะซื้อมาที่ม้วนใหญ่นะครับ ร้อยตารางเมตร ราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับช่างกำลัง วัดว่าจะเทกี่เซนนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็สั่ง ซี แพ็ค มานะครับ เริ่มการเทนะครับ ซี แพ็ค เขาบอกว่าเขาจะมาส่งได้ครั้งละสามคิวนะครับ เราจะใช้ประมาณ จะใช้เก้า เก้าคิวครับ ซี แพ็ค จะอยู่ที่คิวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อคิวนะครับ นี่ครับช่างก็ปรับพื้นที่ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ ครั้งที่สองนะครับ นี่ก็จะเป็นรถสุดท้ายนะครับรถที่สามนะครับ ครับ ช่างก็ปรับพื้นที่นะครับ นี่ครับค่าซีแพคเก้าคิวนะครับคิวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตะแกรงไวเมดก็นี่ครับ แล้วก็ค่าช่าง หกพัน บาทนะครับ ก็สรุปหนึ่งร้อยสิบห้าตารางเมตรนะครับเราใช้งบไปทั้งหมด สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับ ก็หลังจากที่เทไปก็มีฝนตกมานะครับ จึงทำให้เกิดปัญหานิดหนึ่งนะครับช่างเขาก็ปรับหน้า ปูนนะฮะ นะครับ หลังที่เทไป ยังไม่แห้งแต่ฝนก็ตกมานะครับและช่างก็ได้ปรับหน้า ก็เกิดปัญหานิดหน่อยไม่ค่อย เรียบเท่าที่ควรนะครับ นี่ครับ ก่อนนะครับ ก่อนปรับแล้วก็หลังปรับนะครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ